อ่ะสวัสดีครับ ศุกร์สะดวกประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้ บางองค์ก็นำไปถ่ายและเป็นรายการแล้วบางองค์ก็ยังไม่ได้นำไปถ่ายเลยนะ ก็คือหยิบมาแบ่งนะครับ วันนี้ เริ่มจากองค์ องค์ไหนดีล่ะ เริ่มจากองค์นี้ก่อนแล้วกัน นี่ องค์นี้ผมนำไปถ่ายแล้วครับ อี พี ล่าสุดนะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ เป็นพิมพ์ไซส์หนึ่งบาท เป็นน้ำเป็นผิวน้ำทอง น่าจะเป็นองค์สุดท้ายแล้วนะ ที่ที่ผมมีเก็บไว้ นะ จริงๆองค์นี้ไม่ต้องใช้เวลาอะไรเยอะครับ คุณไปย้อนดูแล้วกันผมทำรีวิวไว้ เป็นพระที่ ผมว่า ไม่ต้องโฆษณาอะไรเยอะนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรละ คุณ เดินผมบอกแล้วไงว่าเดินเดินให้รองเท้าทะลุ คุณก็ไม่เจอ เนื้อหาแบบนี้ครับ พระพวกนี้เป็นพระลังครับ พระที่เขาแบบ ยังไงอ่ะเขาเก็บ แต่เก่าแต่ก่อนมานะครับ เนี่ย ดูไว้ แล้วเนี่ยผมเอามาเปรียบเทียบองค์เนี้ยผมเอามาเปรียบกับเทียบกับห้วยเขนแล้วนะ คุณลองไปย้อนดูคลิปผมแล้วกัน ผมไม่แน่ใจว่าคลิปที่เท่าไหร่ น่าจะเป็นคลิปก่อนหน้านี้หนึ่งคลิปแบบคุณลองย้อนไปดูแล้วกันนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นองค์นี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนก็ใครชอบก็เรียนเชิญแล้วกัน ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า นะครับ โทรนะครับ ย้ำนะครับ โทร นี่ ใครที่หาอยู่หาพระเก่าๆจริงๆหาเนื้อหาที่มันแบบ คุณคุณได้ไปแล้วคุณจะเข้าใจเองครับ ว่าผมกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่นะครับ แล้วผมก็มั่นใจว่าที่ผมบอกอะพระเหล่านี้ เนื้อหาที่ผมไปนำเสนอที่ผมไปเอาออกมานะครับ อ่าต่อไป นี่เป็นพิมพ์มาตรฐานนี่ก็คือเป็นพิมพ์อ่าหน้าใหญ่เสียนบางหรืออย่างเรียกว่าพิมพ์ยายวันนะครับ พิมพ์นี้พิมพ์นี้คือพิมพ์ยายวันก็คือพิมพ์เดียวกับที่ผมแขวนอยู่ที่คอที่ผมหยิบมาให้ดูบ่อยๆนะครับ นะ นี่องค์นี้ ด้านหน้าก็สนิมหนาหน่อยแต่ด้านหลังนี่เขียวปีเลย ด้านหลังนี่แบบโอ้โหแล้วฐานบางนะครับนี่ จบง่ายๆไม่ต้องลุ้นอะไรเลยอ่ะคือเป็นพระหล่อโบราณนะครับ เป็นสไตล์หล่อโบราณนะครับเนี่ยผิวพรรณมีการเก็บ เห็นปะมีการเก็บมีการอะไรบ้างอ่ะมีการตะไบเป็นเรื่องปกติครับรอยสลงสลากแต่ดูเนี่ยดูจมูกนะจมูกลูกตา เห็นไหมปากเปิดหูเหอนะครับ เห็นไหม องค์นี้เป็นพิมพ์ไม่มีมือรองนะอันนี้ไม่มีมือรอง นะครับ เนี่ย เนี่ยแข้งเป็นแบบสันเป็นแบบไอ้หางหนูนะครับ จริงๆมีตาพระอินทร์นะแต่ว่าหน้านะเขาเขาติดมาประมาณเนี้ยลักษณะเขา ด้านข้าง ผิวพรรณดูง่ายครับ ดูง่ายมาก เนี่ยไม่ต้องรู้อะไรที่สำคัญเป็นพิมพ์เป็นพิมพ์ที่ได้รับความนิยมอยู่แล้วพิมพ์เนี้ยพิมพ์เนี้ยคือ แขวนไม่อายเพื่อนอ่ะจริงๆก็เป็นพิมพ์ที่ได้รับความนิยมทั้งสองพิมพ์แหละก็คือจัดอยู่ในพิมพ์เล็กซึ่งมันเป็นพิมพ์ที่มันไม่ค่อยเจออ่ะมันไม่เจออยู่แล้วเจอยาก นี่ด้านหลังนี่คือเนื้อเขานะ เนี่ย นะ อ่า ต้องเห็นตัวจริงคุณเห็นตัวจริงแล้วคุณจะเข้าใจแล้วคุณไปส่องคุณลองไปใช้ดูเนี่ยนะดูว่าเนื้อทองเหลืองมันเป็นแบบไหนทองเหลืองเก่าๆมันเป็นแบบไหน นะครับคุณจะเข้าใจอะไรเยอะเลยอ่ะเปิดโลกทัศน์ดูว่า ผมเคยอะไรมาหมดแล้วพระอะไรที่มันแบบหาง่ายๆเนี่ยแบบเจอไปที่ไหนก็เจอเนี่ยผมผมว่าเมื่อก่อนผมไม่เคยหลงอยู่กับพระลักษณะแบบนั้นนะ แล้ว พอเอาแล้วจริงๆอ่ะผมว่ามันมันไม่ใช่อ่ะ นึกออกไหมถ้านั่นนี่มัน เดี๋ยวไว้เราติดตามกันไปดีกว่าติดตามดูกันไปแล้วกันนะครับนี่นะลักษณะ นี่เป็นอีกหนึ่งองค์นะ ที่ น่าสนใจเป็นพิมพ์เล็กวันนี้มีพิมพ์เล็กสององค์นะครับก็คือนี่พิมพ์เล็กสององค์นี้นะครับเนี่ยใครยังไม่มีก็หาแบ่งไปหาไปใช้ดูแล้วกันลองไปใช้นะครับองค์เล็กนะเนี่ยคือไซส์หนึ่งบาท ที่ก็ว่าไซส์หนึ่งบาทเนี่ยแหละ เห็นปะ เนี่ยลำใหญ่ทั้งคู่เนื้อหาดีสององค์นี้คนละพิมพ์นะครับอันนี้ก็คือเป็นหน้าเล็กฐานฐานหนาอันนี้เป็นหน้าใหญ่ฐานบางที่ผมบอกอ่ะผมนิยามขึ้นมาเองแหละแต่จริงๆแล้วมันอยู่จัดอยู่ในกลุ่มของพิมพ์กลุ่มพิมพ์ยายวันนะครับก็คือกลุ่มพิมพ์เล็กอ่ะพิมพ์เล็กอ่ะนะครับนะมีสององค์นะสัปดาห์นี้ สัปดาห์ที่แล้วมีคนแบบพลาดอยากได้ไซส์เล็กไซส์เล็กจริงๆผมก็ไม่อยากหยิบมาแบ่งกับผมไม่ได้มีมากมีมายนะเพราะว่าผมก็ต้องไปเช่าไปซื้อไปแบ่งเข้ามาเหมือนกันอันนี้ผมหยิบมาแบ่งก็คือประมาณเนี้ยแล้วก็สัปดาห์หน้าจะมีหรือเปล่าหรือยังไม่มีอันนี้ผมก็ยังไม่ทราบจริงเพราะผมผมไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรนะครับนี่ต่อไปไปอีกองค์หนึ่งเนี่ย เนี่ย อันนี้เป็นใจใหญ่ใจใหญ่กว่านี้นิดนึงเนี่ยใจใหญ่กว่านี้นิดนึงเห็นไหม เนี่ยก็คือประมาณเขาเรียกว่าไงอ่ะเขาเรียกว่าภาษาแบบบาทสลึงเหรอหรือยังไง เอ่อบาทหนึ่งเนี่ยมันกี่สลึงวะ อันเนี้ยมันมันจะใหญ่กว่ากันอีกหน่อยนึงอ่ะไม่รู้มันเรียกว่าบาทห้าสิบหรือบาทสลึงอะไรผมก็ไม่รู้อ่ะคนแต่เก่าเขาเรียกอ่ะอันนี้คือมันใหญ่ขึ้นไปอีกหน่อยจริงๆมันจะมีใหญ่ใหญ่กว่านี้อีกไซส์นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยบัญญัติว่านี้เป็นลักษณะแบบไซส์กลางแต่จริงๆแล้วมันไม่ต่างกันนะครับมันนิดเดียวเองอ่ะนิดเดียวจริงๆนะ องค์นี้ผมก็ เอ่อรู้สึกว่าผมจะมีอยู่องค์หนึ่งแล้วตอนเนี้ยผมก็ได้องค์นี้มาอีกองค์หนึ่งแล้วก็เลยผมก็เออมาแบ่งดูก่อนถ้ามีคนเอาไปก็เอาไปแบ่งไปถ้าไม่มีเอาไปผมก็เก็บแค่นั้นเอง แล้วก็ไม่ได้เจอนะเพราะว่าผมผมมีรู้สึกผมจะมีอยู่แล้วองค์หนึ่งอ่ะแล้วก็เนี่ยองค์นี้เป็นองค์ที่สองแล้วองค์เนี้ยที่หยิบมาแบ่งคือผิวก็เป็นลักษณะแบบผิวเนี่ยดูง่ายดูง่ายทุกองค์วันเนี้ยดูง่ายทุกองค์ นะนี่ เดี๋ยวให้ดู หน้าเป็นหน้ามาตรฐานเนี่ยนะครับเนี่ยสวยด้วยเดี๋ยวดูดิสนิม เนี่ยใครอยากหาสนิมจริงๆเอาไปดูซะเนี่ยสนิมจริงๆมันเป็นแบบนี้สนิมที่มันแบบไม่ใช่สนิมน้ำยาไม่ได้เป็นสนิมชุบน้ำยา คุณเอาไปดูซะ ว่ามันเป็นแบบนี้นะครับความเก่าความแห้งติดหนังติดเนื้อเนี่ยนะครับเนี่ยรอยเดือดเม็ดเกินต่างๆคุณเอาไปดูซะว่ามันเป็นแบบไหนเนี่ยสนิมจริงๆนี่มันเกิดจริงๆในเนื้อจริงๆมันเป็นแบบไหน นี่เม็ดกรวดแบบเริ่มเลยติดอยู่ตรงนี้ นะ พระที่มันเป็นแบบเอาใช้ปูนหล่อคุณบอกคุณพิจารณาไว้เลยมันเป็นพระใหม่เป็นพระ ยุคประมาณ ยุคประมาณหลังปีสองพันห้าร้อยมาแล้วอ่ะสองพันห้าร้อย สัก สอง หนึ่งกว่ากว่าสองกว่าสองกว่ากว่าอะไรช่วงนั้นน่ะคือมันเริ่มที่จะใช้เป็นเทคโนโลยีแบบไม่ได้เข้าดินไทยมันยังมีอยู่แต่ว่าการผลิตที่เขาเริ่มใช้ปูนใช้อะไรมาเพราะฉะนั้นน่ะ คุณทำใจ <laughs> คุณต้องยอมรับความจริงให้ได้ครับเพราะว่าถ้าเป็นพระรุ่นโบราณจริงๆอ่ะเขาจะเข้าดินเข้าดินดินดินแบบสู่โบราณอ่ะ แล้ว มันก็จะมีพวกลักษณะกรวดทรายติดมาอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญน่ะพระถ้าเป็นพระโบราณจริงๆนะผิวพรรณเขาจะไม่มาแกล้งทำให้มันสึก นึกออกไหมเขาโชว์เนื้อโชว์หลังแบบเต็มๆเก่าจริงๆอะไรประมาณเนี้ย นึกออกไหมครับ ผมหวังว่าจะเข้าใจสิ่งที่ผมกำลังนำเสนอนี่แล้วองค์เนี้ยแข้งเขาเห็นไหมแข้งเป็นแบบแข้งแบบแข้งหนูอะนะครับ นี่เป็นแบบตาพระอินทร์เหมือนกันนะครับองค์นี้เขาเป็นแบบแต่งเก่าเห็นไหมเนี่ยมีการแต่งเก่าแต่งแบบแต่งเก็บสลากแต่งอะไรต่างๆนะครับนี่เนื้อ ดูง่าย เนี่ยความหดความเหี่ยวน้ำทองต่างๆเนี่ยรอยเดือดรอยเกินทำเนี่ยความย่นทุกอย่าง ธรรมชาติที่พึงจะมีอ่ะเนี่ย ดูว่าหลุมกรวดหลุมทรายเนี่ยอันเนี้ยมันมีเม็ดเม็ดแร่ที่คนโบราณเขาเรียกว่าเม็ดแร่มันเป็นอย่างเงี้ยลักษณะแบบเนี้ยบางเม็ดเนี่ยมันเป็นสีทองทองเลยนะคุณรู้ไหม เนี่ย มันมีแบบหลงมีปนอ่ะจริงๆบางทีเม็ดใหญ่ๆที่ผมสงสงสัยแล้วอาจจะเป็นแบบเขาตั้งใจใส่ลงไปหรือเปล่าเพราะปกติถ้ามันเป็นเม็ดเกล็ดกรวดเล็กๆมันจะมีอยู่แล้วในองค์เนี้ยถ้าไปส่องดูดีอ่ะขี้เบ้าหรือว่าเม็ดกรวดเล็กๆอะไรต่างๆเนี่ยมันมันมีอยู่แล้วครับ เนี่ย สนิมเนี่ย เนี่ยเอาไปดูซะครับว่าสนิมจริงๆมันเป็นแบบไหนแล้วคุณจะเข้าใจ คุณจะเข้าใจเยอะเลยว่าเออพอไปเห็นสนิมแบบนี้เออแม่งสนิมจริงแม่งเป็นแบบนี้ว่ะแต่พอไปเห็นอะไรที่มันแตกต่างเงี้ยบางทีสนิมเลอะๆเนี่ยเห็นไหมแล้วผมบอกว่าเนี่ยพระนี่มันเก่าจริงมันจะมีประกายมันจะมีแบบความเหลือบความประกายอะไรเงี้ยซึ่งผมอธิบายไม่ถูกคุณต้องเห็นน่ะคุณต้องเห็นเท่านั้นน่ะนะครับ เนี่ย นี่ก้น เนี่ย เห็นไหมเนี่ยความแห้งความย่นความรอยตาใบสารพัดสารเพบางทีก็ แบบเราเห็นแต่พระที่เขาเอามาชี้ให้เราดูอ่ะแต่เราเราผมว่าคุณดูหน้าพระดีกว่า ทุกอย่างอ่ะคุณดูที่หน้าพระเอาเลยเพราะว่า หน้าพระเขาจะบอกว่าองค์ท่านอ่ะเป็นแบบไหนนะครับ ถึงพิมพ์มันอาจจะไม่ได้เป็นพิมพ์แบบองค์ละเป็นสิบล้านยี่สิบล้านแต่ตัวตัวขององค์พระท่านเองท่านจะบอกตัวของท่านเองอยู่แล้วว่าท่านเป็นแบบไหนนะครับอ่ะวันนี้มีด้วยกันสามองค์นะง่ายๆสั้นๆชั่วโมงนี้ชั่วโมงนี้ผมพักวัดขวางไปก่อนให้มัน เอาเลยใครจะเล่นอะไรยังไงใครจะขายเปิด อะไรยังไงผมบอกอะผมซื้อไม่ไหวผมซื้อมาเล่นไม่ไหวเพราะว่าผมแบ่ง เอฟ ซี ผมเองอะผม มันผมอยากให้พระมันไปทั่วถึงอะมันไปทั่วถึงอะไม่ใช่แบบว่าพอถึงเวลาแล้วแบบ จะมาขึ้นแล้วจนแบบ ผมอยากให้คนทั่วๆไปที่เขาสามารถเช่าหาอะไรได้อะแบบให้มันแบบเออให้มันไปได้ทั่วให้ลองเอาหลวงพ่อเงินไปศึกษาไปอะไรเงี้ยบางทีบางสิ่งบางอย่างมันยัง ไม่รู้สินะส่วนตัวผมนะผมคิดแบบนั้นเพราะฉะนั้นผมหยุดไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวถ้ามันเบาลงไปอีกเบาลงไปอีกสักหน่อยอาจจะกลับมาเล่นเพราะว่าวัดขวางวัดขวางเขามีเสน่ห์อยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้ นี่มาดูพระเนื้อหาที่ดูแล้วผมก็บอกว่าคุณไปเดินให้รองเท้าทะลุคุณก็เก็บพระเนื้อหาแบบนี้ ยากณปัจจุบันนี้เพราะพระพวกนี้เป็นเป็นพระลังไม่ใช่เป็นพระสนามเดินเก็บนะครับโอเคใครชอบใจรายการไหนโทรสอบถามนะครับศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก เก้า แปด เก้าณเวลานี้คลิปมันจะออกอากาศตอน สิบโมงเช้าตอนนี้ผมก็ตอนวันนี้ผมหมอผมนัดวันศุกร์ก็เพื่อจะไปเจาะเลือดในระหว่างนั้นไงก็โทรโทรโทรหาด้วยแล้วกันครับคุยกันได้อะไรกันได้นะครับไม่ถ่ายรูปเพิ่มนะครับขออนุญาตเพราะว่าเวลานี้น่าจะ ตรวจเลือดตรวจอะไรอยู่แต่สามารถรับโทรศัพท์คุยอะไรกันได้เป็นปกตินะครับ ไม่ ไม่ไม่ถามซื้อทางไลน์นะครับโทรคุยนะครับ โอเค อ่ะคลิปนี้แยกย้ายสวัสดีครับ